มาครับผมกลับมาเจอกับหรั่งอีกแล้วนะครับ มาพร้อม Isuzu D-Max นะครับ สภาพอย่างสวยสภาพอย่างดีนะครับ บอกเลยว่าคมกริบทั้งคันแน่นอนครับผมล้อแม็กได้เป็นอลลอยเรียบร้อย เดิมแท้โรงงานนะกระจังด้านหน้ามาอย่างใหม่เลยดูดินะครับ สภาพสวยจัดเลยคุณผู้ชม ใครชอบใครสนใจนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบครับผม บอกเลยว่าซื้อแน่นอนนะ งานดีที่สุดนะครับ อยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ แถมได้เป็นสีดำด้วยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ตัวนี้มาแบบครบๆเลยนะ หน้าจงหน้าจอมีมาเรียบร้อยนะครับ เบาะแน่นเบาะสวยเบาะตึงได้แอร์หลังไปแบบครบๆนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบที่สนใจไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับผม สวัสดีครับกลับมาเจอกับหรั่งอีกแล้วนะครับที่ช่องหรั่งรถกระบะมือสองนะครับพบกับหรั่งเช่นเคยนะครับผมผู้การฝ่ายขายบริษัททออโต้นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อคุณผู้ชม งานสวยงานกริปทั้งคันแน่นอนนะครับได้เป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับโอ้โหนะนานๆจะมาทีนะสำหรับ สี่ ประตูนะครับเกียร์ธรรมดานะครับและยิ่งเป็นแบรนด์ Isuzu ด้วยคุณผู้ชม บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับผม ได้เป็นสีดำนะครับสำหรับคันนี้ดำทั้งคันนะสวยกริปนะครับล้อแม็กนี่ได้เป็นอัลลอยนะครับงานดีแน่นอนนะครับผมกระจังด้านหน้านะครับคมสันตัวรถบอกเลยว่าคมสุดๆนะครับนี่ ดีไซน์มาแบบแบบใหม่นะดีไซน์แบบใหม่มาได้ค่อนข้างที่จะเนียบเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับอยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้นะครับ ได้ หนึ่งจุดเก้า Z ถือว่ารองท็อปเลยนะราคาสวยด้วยคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถือว่าคุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนครับผมสีเดี๋ยวมุมสันเหลี่ยมตัวรถทั้งคันนะครับรับประกันเลยว่าหล่อแน่นอนครับผมมาเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับในส่วนของตัวด้านหน้ากันนะครับสำหรับงานดีไซน์นะครับตัวนี้เป็นแบบโฉมใหม่ทั้งหมดนะไฟหน้าเนี่ยนะนี่เป็นโปรเจคเตอร์สวยๆเลยนะครับ daytime running light มีมาครบนะครับพร้อมไฟตัดหมอกไฟลงไฟเลี้ยวนี่คมกริบเลยกระจังด้านหน้านะครับได้เป็นเขี้ยวยาวแบบนี้นะครับนี่ช่องลงช่องลมนี่สวยกริบนะตาโลโก้ Isuzu D-Max นะครับมีไปครบๆนะครับตัวนี้บอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะ ในส่วนของตัวกรอบโคมไฟหน้านะครับค่อนข้างใสนะคันนี้นะครับริ้วรอยสักนิดไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีเลยนะครับตะขงตะเข็บทุกอย่างสีช้ำสีฉ่ำมากคุณผู้ชม เห็นนะคมกริบนะครับริ้วรอยไม่มีเลยนะครับผมพร้อมไฟตัดหมอกนะครับไฟลงไฟเลี้ยวนะครับมีไปครบๆไม่มีหมองไม่มีขุ่นนะครับสภาพนี้ใสกิ๊กเลย อย่างสดนะช่องลมนะครับรอยแตก รอยร้าวรอยหักไม่มีนะครับผม สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ นี่กรอบโคมนะครับทั้งสองฝั่งนะบอกเลยว่าใสกริกไม่แพ้กันเลย นี่คมจัดนะครับคันนี้ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกนะทั้งซ้ายและขวาคมกริบเลย ด้านล่างนะครับผมบังโคลนด้านล่างบอกเลยว่าสวยงามนะครับไร้ริ้วไร้รอยนะคราบฝุ่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคันนี้พาดูทั้งคันแน่นอนคุณผู้ชม เอาแบบสวยๆนะครับในส่วนของตัวนะครับฝากระโปรงนะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับผมความคมดูดิ คมกริบเลยนะครับคมกริบเลยสีช้ำสีฉ่ำนะครับอย่างที่บอกเลยนะคมกริบนะสันเหลี่ยมทุกอย่างนะครับบอกเลยว่างานดีจริงๆคุณผู้ชมสภาพสวยมากๆนะครับ ตะคงตะเข็บโป่งล้อซุ้มล้อนะครับสวยกริบตาโลโก้ Hi-Lander นะครับนี่ชัดเจนนะ ค่อนข้างคมค่อนข้างชัดเลยล้อแม็กนะครับได้เป็นอลลอยสภาพอย่างดีนี่ แม็กสวยจัดเลยนะครับ ตัวยางนี้บอกเลยว่าสุดยอดได้เป็นยางกุดเยียร์นะครับตัวนี้นี่แม็กขอบสิบแปดคุณผู้ชม แม็กนี่เฉพาะตัว Z นะบอกให้นะครับได้เฉพาะตัว Z เลย ยางปี สองพันยี่สิบสี่นะครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับเนื้อยงเนื้อยางทุกอย่างยังใหม่กริบอยู่เลยคุณผู้ชม โป่งล้อซุ้มล้อนะครับ หัวหนงหัวน็อตไม่มีกระดิกแน่นอนสภาพอย่างดีนะครับในส่วนของตัวโช้คนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนี่ช่ำๆเลยนะใหม่จัดเลยนะครับคันนี้หล่อแน่นอน หัวนุ้งหัวน็อตนี่ยังใหม่กริบอยู่เลย โป่งล้อซุ้มล้อนะครับกระโหลงกระโหลกซุ้มล้อทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่สวยคุณผู้ชมเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะครับนี่ หล่อจัดเลยนะครับ หัวนุ้งหัวน็อตนี่คมกริบนะครับ ในส่วนของตัวบังโคลนนะเดิมๆจากโรงงานนะหัวน็อตไม่มีแกะเลยเห็นไหม สวยจัดเลยนะครับสวยจัดเลย ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับผมสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับที่จับประตูเป็นโครเมียมพร้อมกันศาสตร์ไปแบบครบๆนะครับสีสวยสภาพดีนะครับเนี่ยโครงสร้างตัวรถนะครับบอกเลยว่าสุดยอดที่สุดเลยนะคุ้มๆนะครับผมคัดเจ็ดเองหนึ่งคันแน่นอนฟิล์มติดแล้วรอบคันนะครับผมบันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เป็นที่สุดนะครับเนี่ย เป็นไงสุดจัดนะคันนี้ต้องบอกว่าสุดจัดนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็น multifunction นะครับหน้าจอนะมีไฟเรียบร้อยครบๆนะครับตัวเกียร์นี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบรถกระบะเกียร์ธรรมดานะไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคันนี้ โครงสร้างตัวรถนะครับทุกอย่างตะคงตะเข็บนะครับ หัวน็อตนี่แต้มสีโรงงานครบๆนะคุณผู้ชม สวยสดงดงามนะครับคันนี้เอาไปใช้งานกันยาวๆนะหัวน็อตนะครับแผงประตูไม่มีรอยแกะรอยไขครับผม นี่ สุดนะตัวนี้นะครับใส่ตัวสติ๊กเกอร์นะครับผม Kevlar มาด้วยนะ กันรอยนะกันรอยนะครับค่อนข้างคุ้มเลยเห็นป่ะ สวยสดงดงามเป็นที่สุดนะครับ ฝ้าด้านบนฝ้าด้านบนนะยันเจิมไม่มีนะครับสภาพดีทีเดียวกระดูกงูนะครับเนี่ยไม่เคยแกะเลยดีกว่านะครับผมคมชัดนะเอาให้เห็นนั้นแบบชัดเจนนะครับผมรถค่อนข้างสวยเห็นไหม บอกเลยว่าสวยสดงดงามครับผม ในส่วนของตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะปีกเบาะล่างปีกเบาะบนบอกเลยว่างานดีคุณผู้ชมเบาะแน่นเบาะสวยเบาะตึงนะครับคันนี้แอร์หลงแอร์หลังมีไปแบบครบๆนะครับตัวนี้ช่องลงช่องลมทุกอย่างบอกเลยว่าใสกริบนะครับ ในส่วนของตัวแผงประตูนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขครับผม สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เอาไปใช้งานกันยาวๆนะตัวแผงประตูแผงประตูทุกอย่างบอกเลยว่าเนียนตาสภาพดีครับผม สีนะครับบอกเลยว่าคมๆชัดๆนะเอาไปใช้งานกันยาวๆได้ครับผมคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบที่สนใจสามารถติดต่อเบอร์หรั่งตอนนี้ได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับผมหรือสามารถ add ไลน์เบอร์หรั่งได้นะที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยใครอยากมาดูรถจริงนะครับสามารถมาติมาติงรถตัวเองกันก่อนได้นะครับที่กรุงเทพมหานครนะผมอยู่สี่แยกมีนบุรีกรุงเทพครับผม บอกเลยว่าคุ้มค่าต่อการซื้อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> อย่างสุดนะครับผมในส่วนตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้อัลลอยสวยนะ ล้อด้านหลังนะครับผมริ้วรอยสักนิดไม่มีให้เห็นนะตาโลโก้อีซูซุนี่คมชัดนะ ยางนะครับปียี่สิบสี่เหมือนกันไม่ต้องห่วงนะครับ ในส่วนของตัวซุ้มล้อโป่งล้อนะครับสวยคมนะครับหยาบๆแบบนี้ชัดเจนนะเดิมๆจากโรงงานคุณผู้ชม <laughs> งานช่วงลงช่วงล่างนี่คมจัดนะครับ โอ้โหนะ ถือว่าหล่อนะคันนี้นะครับสวยสดงดงามสุดๆเลยบางคงบางคนมีไปครบๆนะ ในส่วนตัวช่วงล่างนะครับตัวนี้เพาเพลทุกอย่างเดิมๆนะครับ ยางสวยเลยยางอะไหล่มีไปครบๆพร้อมแต้มสีจากโรงงานนะครับตัวชงตัวโชงนี่สีขาวนวลเลยนะสวยสดงดงามนะสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานเห็นปะช่วงล่างคมชัดนะครับสนงสนิมไม่มีเกาะแน่นอนสภาพดีสวยสมบูรณ์แบบครับผมคันนี้ ไฟท้ายนะครับ รอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีนะ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ตายนะ นี่กันชนด้านหลังนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ตาโลโก้ Isuzu D-Max นะครับผมตาโลโก้ตัว Z ดี ดี ไอ ทุกอย่างมีไฟแบบครบๆนะครับไฟทงไฟท้ายรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีครับผมสภาพสวยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยนะที่จับเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมตัวกล้องถอยนะครับผม หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับเมคอาร์ตค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ อย่างคมเลยหัวน้องหัวน็อตนี่คมกริบนะครับไม่มีรอยแกะแน่นอนคุณผู้ชมคันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับหัวน็อตนี่คมกริบเลย สีฉ่ำๆนะครับสภาพอย่างสวยนะ งานดีนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆนะคันนี้นะครับหัวน็อตนี่แต้มสีจากโรงงานไปครบๆนะครับผมไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนเมคองเมคอาร์ตนะครับผมมาแบบชัดเจนแม็กไลเนอร์นะครับสวยสดงดงามของจริงนะครับผมโหใช้คำนี้ได้เปลืองมากๆนะบอกเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบที่สนใจนะครับ รถกระบะนะครับ Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับผม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนนะครับ ไฟทงไฟท้ายดีไซน์ใหม่มาอย่างสวยเลย ในส่วนของตัวนะครับ โป่งล้อซุ้มล้อนะครับสำหรับล้อหลังนะฝั่งขวานะครับโอ้โหเป็นไง สวยสดงดงามนะครับ กระบะด้านหลังนะครับผมสำหรับตัวกระบะด้านหลังดูกันชัดๆนะสนงสนิมไม่มีเกาะนะครับผม ตะขงตะเข็บทุกอย่างหัวนุ้งหัวน็อตนี่อย่างสวยเลย นี่ ให้ดูกันชัดๆนะสวยสดงดงามจริงๆนะครับพักกงพักกลางนะบอกเลยว่าใหม่กิ๊กนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับผมสภาพสวยสมบูรณ์ริ้วรอยเล็กน้อยๆเท่านั้นนะครับ ตัวยงตัวยางนี่สภาพดีนะเหมือนกันทั้งสี่ล้อแน่นอนปียี่สิบสี่นะครับ โป่งล้อซุ้มล้อนะครับหัวนงหัวน็อตนี่ไม่มีแกะไม่มีไขคุณผู้ชมสภาพสวยสด สภาพสวยสดนะครับปีสองพันยี่สิบนะแต่ว่าสภาพดีมากๆเลยนะครับ รถวิ่งแค่สี่ปีเอง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลย ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับโอ้โหใหม่นะ ใหม่ไหม นะครับดูตัวจริงใหม่กว่าในคลิปแน่นอนคุณผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้ เบาะแน่นเบาะสวยเบาะตึงนะครับตัวแอร์หลงแอร์หลังนะมีไฟแบบครบๆนะครับตัวนี้แอร์ฉ่ำแอร์เย็นแน่นอนนะครับเบาะอย่างสวยฝ้าด้านบนนะครับยันเจิมไม่มีนะครับสภาพดีทีเดียวนะครับหล่อจัดๆเลย ที่พักแขนเป็นไง เดี๋ยวพาชมนะครับที่พักแขนนะ มีวางแก้วน้ำอีกสองจุดนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้มนะครับเบาะสวยเบาะดีจะจัดนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะใหม่นะ ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ เป็นไง กว้างขวางด้วยนะครับนั่งนุ่มนั่งสบายแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมลองไปนั่งให้ดูแบบ นี่เห็นไหม โอ้แล้วดูดิภายในตัวรถนะครับ บอกเลยว่าอย่างคุ้มคุณผู้ชมสภาพสวยมากๆเลย สภาพสวยมากๆเลยนะครับ หัวกงหัวเกียร์อย่างใสสภาพอย่างดีนะครับเบาะทุกอย่างแน่นๆตึงๆนะครับฝ้าด้านบนนะยันเจิมไม่มีนะครับ โคตรหล่อนะครับผมโคตรหล่อ บอกเลยว่าเอาไปใช้งานกันแบบ ยาวๆขับเท่ๆนี่แบบชิวๆนะครับ เบาะเบิกนะครับสภาพอย่างดีที่จับเป็นโครเมียมนะครับผม พวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็น multifunction นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะ โอ้โหนะ สุดจะหล่อ พวงมาลัยอย่างสวยนะครับเป็น multifunction นะครับตาโลโก้อีซุซุนะครับมาแบบคมๆมาแบบชัดๆนะ ตัวนี้นะครับหนังหนึ่งคอนโซลคอนโซลทุกอย่างก็ต้องบอกยอมรับจริงๆว่าใหม่มากๆนะครับใหม่มากๆในส่วนตัวกล้องถอยนะครับค่อนข้างที่จะชัดค่อนข้างที่จะคมนะตัวนี้นะครับเนี่ย กล้องถอยนะเอาให้ดูชัดๆเลย มีกะระยะให้แบบชัดเจนนะครับและเมนูใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับผมตัวนี้ เป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นพวกทัชสกรีนปกติเลยคุณผู้ชมแต่ว่านะครับตัวนี้ก็จะมีพวกเข็มทิศนะครับแล้วก็เมนูเดี๋ยวดูเมนูสักหน่อย นี่ก็จะเป็นพวกวิทยุนะครับวิทยุ นี่มาครบนะครับบอกเลยว่าสมบูรณ์นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ทุกอย่างได้หมดครับผมค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะเอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับคอนโซลคอนโซลนะที่เก๊ะใส่ของเก๊ะใส่ของมาครบๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะครับเอาไปใช้งานกัน เนาะ ผมว่าเท่ดูดีเป็นที่สุดนะครับสำหรับเจ้า Isuzu d-max นะ นี่แล้วพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับผมตาโลโก้โตต้ามาชัดเจนนะ ในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล โอ้โหถือว่าวิ่งมาน้อยเลยนะ วิ่งน้อยเลยนะคุณผู้ชมค่อนข้างคุ้มนะครับ คอนโซลคอนโซลนะผมชอบนะสำหรับงานดีไซน์นะครับของโฉมนี้นะครับมันดูแบบ เหลี่ยมมุมมันดูเท่ๆดีนะครับแล้วก็แอร์บงแอร์แบ็กนะ volume การมองนะครับของภายในรถนะดูดิ ดูดีไหม ดูดีนะผมว่าสวยเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบนะ งานดีไซน์แบบนี้นะครับของเจ้า Isuzu D-Max นะครับผมแนะนำเลยนะ ค่อนข้างที่จะเนี้ยบค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผม สภาพดีแน่นอนนะครับสภาพดีแน่นอนเอาไปใช้งานกันยาวๆได้สำหรับตัวหัวเกียร์นะครับสวยสดงดงามไหมหก speed นะครับผมมีนะครับในส่วนของตัวเกียร์ถอย ที่แบบว่า ต้องใช้ตัวล็อกนิดนึงนะครับสำหรับเกียร์ถอย ต้องดันตรงนี้นะครับดันตรงนี้ขึ้น แล้วก็เข้าไปถอยนะครับ นะจอขึ้นละ เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายเนาะเนี้ยบมากๆเลยในส่วนตัวตาโลโก้นะครับอีส่งอีสุก็มาแบบครบๆนะครับคอนโซลมาสวยนะคันนี้ คอนโซลมาสวยนะครับ สภาพดีแน่นอนนะครับเอาไปใช้งานกันแบบยาวๆได้เลยนะครับ งานดีนะครับคัดเกรด A นะครับผม หัวน้องหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับหัวน็อตนี่คมกริบเลย หัวน็อตนี่คมกริบเลย นี่ งานสวยงานสมบูรณ์นะครับเบาะแน่นเบาะตึงนะครับผมหมอนบ่งหมอนเบาะทุกอย่างบอกเลยว่าใสกริบนะครับหัวน็อตนะไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับคันนี้ หัวน็อตนี่คมกริบสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับ หัวน้องหัวน็อตนี่คมๆเลยนะ อาบง อาร์ บี นะครับผม คิว อาร์ Code ทุกอย่างมีมาแบบครบๆนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะครับผมแผงประตูทุกอย่างนะอนาล็อกอนาล็อกนะครับผมมาแบบสวยสดงดงามจริงๆนะครับ ตาโลโก้ Hi-Lander นะครับมีไปเรียบร้อยครบเครื่องหมดเลยในส่วนของตัวนะครับ โป่งล้อซุ้มล้อนะครับผมมาสวยมาคมนะ ในส่วนของตัวโช้คนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยครับผม สวยสดงดงามนะ ตัวโช้คตัวโช้คปีกนงปีกนกทุกอย่างนะครับเนียนตาสภาพดีแน่นอน ในส่วนตัวยางนะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้ล้อหมงล้อแม็กนี่แบบเนื้อสีทุกอย่างใหม่จัดๆเลย โป่งล้อซุ้มล้อนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะแน่นอนนะครับเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะ สภาพค่อนข้างดีนะครับเอาไปใช้งานกันแบบยาวๆได้เลยนะครับผมบันไดข้างค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยนะ งานสวยคันนี้นะครับงานค่อนข้างใหม่นะครับผมผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้รับชมกันสักนิดนึง ถ้าท่านไหนนะครับที่ชอบที่สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อนะเบอร์หลังได้เลยนะครับผมค่อนข้างคุ้มคันนี้นะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะครับผมสภาพดีแน่นอน ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ ตัวนี้มีโช้คอัพด้วยนะนี่โช้คอัพมาสวยๆเลยนะครับสีเหลืองด้วยนะอย่างเท่นะครับตรงหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับผมมีถอดใส่ตัวโช้คแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับในส่วนตัวหัวน็อตด้านล่างบอกเลยว่าอย่างสวยนะครับคันนี้หัวน็อตไม่มีแกะนะครับคุณผู้ชมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับในส่วนตัวฝั่งแก้มทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่กริกนะครับ บอกเลยว่าใหม่กริกนะหัวนงหัวน็อตนี่คมๆเลยในส่วนตัวเบ้าไฟหน้านะครับคานกงคานกลางคานข้างนะครับบอกเลยว่าอย่างเนี้ยบนะครับหัวน็อตไม่มีแกะเลย นี่หมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆครับผม คานกลางนะครับบอกเลยว่าใส่กริกนะหัวนงหัวน็อตแต้มสีโรงงานไปครบๆนะครับคันนี้โคตรหล่อเลยคุณผู้ชม เมคอาร์ตบอกเลยว่าชัดเจนนะครับแผ่นเพจระบุด้วยเครื่องเล็กถังนะครับมาแบบครบๆเลยนะพร้อมตัวหมุดนะครับ แต้มสีชมพูแบบนี้มาด้วยนะครับมกงมกนะปั๊มตามาพร้อมบอกเลยว่าชัดเจนเป็นที่สุดนะครับตัวนี้เครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคุณผู้ชมนะ งานสวยสภาพดีแน่นอนครับผมเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆผมว่าสบายเลยแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับผมไม่พร้อมใช้เราเปลี่ยนฟรีนะครับบอกเลยว่า แน่นอนนะครับอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะครับถ้าไม่พร้อมใช้นะหัวนงหัวน็อตนี่คมกริบนะครับฝั่งกงฝั่งแก้มนี่อย่างสวยเลย หัวน็อตไม่มีแกะแน่นอนคุณผู้ชมนี่ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับคมๆเลยนะไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับในส่วนตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ หมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะสภาพสวยสมบูรณ์ตานะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับผมหัวนุ้งหัวน็อตนี่คมกริบนะไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับเมงงเมงอาร์ตมาแบบชัดเจนสุดๆเลย นี่ตัวเนื้อสีด้านในทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่สุดนะครับ ฝั่งกุ้งฝั่งแก้มนะครับผมสวยสดงดงามบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับตัวฟูกด้านหลังเครื่องนะครับผมอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับผม เนี่ยใหม่จัดเลยนะหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะนะครับน้ำมันเครื่องเยิ้มน้ำมันเครื่องไหลไม่มีนะครับผมสภาพดีสุดนะตัวนี้ ไม่มีรอยแตกรอยหักรอยร้าวนะครับผมสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลย หัวกะโหลกนะครับรอยบุบรอยเคาะไม่มีทั้งซ้ายและขวานะแต่เธอทุกอย่างมีใบครบๆนะครับตัวนี้ใช้งานยาวๆผมบอกเลยว่าสบายครับผมสภาพค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับได้ตัว Hi-Lander นะครับไปแบบครบๆเลยคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบที่สนใจนะครับรีบติดต่อเบอร์หรั่งกันเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับผมคือสามารถ add ไลน์เบอร์หรั่งได้นะที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยถ้าอยากมาดูรถจริงนะครับผมอยู่สี่แยกมีนบุรีนะครับผมบริษัททอออโต้นี่เลยนะครับลองมาดูรถจริงมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะครับบอกเลยว่าคันนี้คัดเกรดสภาพดีจริงๆครับผมได้เป็น Isuzu D-Max นะครับตัว Hi-Lander นะครับอยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ และขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองงานคุ้มนะครับคัดเกรด A แน่นอนคุณผู้ชม น่าจัดสุดๆแล้วผมบอกเลยนะครับและได้สีดำสภาพดีขนาดนี้นะครับหายากเลยนะครับในตลาดตอนนี้คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถโอนจองออนไลน์ได้เรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยถ้าไม่สะดวกที่จะมารับรถนะสามารถเอารถสไลด์นะครับไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยครับผมบอกเลยว่าจัดกันให้แบบคุ้มๆนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะครบถ้วนนะคุณผู้ชมนะถ้าตรงไหนนะครับอยากให้รีวิวเพิ่มเติมนะครับสามารถแจ้งหรั่งมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับอยากให้ test ดง test drive นะเดี๋ยวหรั่งจัดให้นะครับบอกเลยว่าเอาให้ละเอียดนะครับผมเอาให้ชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบอกได้เลยว่านะครับผม ผมเชื่อว่าแบบละเอียดสุดๆแล้วนะครับพาดูทั้งภายนอกภายในและรอบคันเนาะล้อมงล้อแม็กนี่พาดูทุกล้อเลยสภาพดีคัดเกรดเอแน่นอนคุณผู้ชมคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหรั่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกับหรั่งอีกแน่นอนนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ